กุ้งสุธิราชเผยวิรดามีอาการสมองบวมแพทย์ดูวันต่อวันบอกน้องอูต้องกลับมานะ เหล่าแฟนๆแห่ให้กำลังใจเพียบจากกรณีที่นักร้องลูกทุ่งและพระเอกลิเกชื่อดังกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญได้ออกมาเผยว่าน้องสาววิรดาวงศ์เทวัญเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หลังป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤตยังไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมาเป็นกว่าเวลา 13 วัน ล่าสุดวันนี้ 11 มกราคม 2567 กุ้งสุธิราชตั้งโต๊ะแถลงความคืบหน้าอาการป่วยของน้องสาวโอวิรดา เผยว่าเริ่มต้นจากที่น้องตนติดเชื้อไข้เลือดออกชนิดรุนแรงเมื่อวันที่ 20-21 ธันวาคมได้ไปแสดงลิเกที่อัมพวาหลังจากนั้นน้องเป็นไข้และปวดท้องคิดว่าเป็นอาการจากมดลูก ซึ่งน้องได้มาถามหายากินแก้บรรเทาจากตนเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมตนก็ให้ไปหาหมอหลังจากนั้นก็แยกย้าย เขาก็เริ่มมีไข้สูงเลยซื้อยากินเองก็ดีขึ้นจนวันที่ 26 ธันวาคมน้องก็รู้สึกไม่ไหวมีไข้และปวดเนื้อปวดตัวเลยเดินทางไปคลินิกทางคลินิกก็ได้ฉีดยาให้2 เข็มจนน้องเดินไม่ไหวหัวใจเต้นช้าความดันตกเป็นไข้โสมทั้งวัน หลังจากนั้นตนก็เดินทางไปเล่นลิเกและได้ให้น้องนั่งรถไปด้วยกันซึ่งตอนแรกก็ดูปกติหลังจากนั้นน้องก็รู้สึกหนาวเลยไล่ให้ไปนอนบนห้องพอตี 3ของวันที่ 29 ธันวาคมก็ได้พาไปรบเอกชนแห่งหนึ่งจนช่วงเที่ยงตนได้เดินทางไปเยี่ยมเพอเข้าไปก็เห็นน้องกำลังหลับอยู่ไม่ได้ปลุกคิดว่าหลับ พอออกไปได้ชั่วโมงนิดๆคนดูแลก็โทรมาบอกว่าน้องเป็นอะไรไม่รู้ชักแล้วตาลอยน้ำลายฟูมปากจนหมดสติตนเลยใจไม่ดีทางแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออกเลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจความดันต่ำมากอยู่ที่ 60-30 เลยได้ให้ยาทางเส้นเลือดใหญ่เพื่อให้หัวใจดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยได้ปรึกษากันว่าจะขอย้ายโรงพยาบาลแต่ติดตรงที่หัวใจยังไม่ดีเสี่ยงในการเคลื่อนย้าย จนสุดท้ายย้ายได้ในช่วงบ่ายของวันที่ 31 ธันวาคมไปที่รบบำรุงราษฎร์หมอก็ได้ทำการบอลลูนหัวใจและได้สแกนสมองเพราะมีอาการสมองบวมกลับมาอีกวันหนึ่งหัวใจก็เต้นดีขึ้นแต่ไม่รู้สึกตัวคิดว่าน่าจะเป็นเชื้อไวรัสเดงกีสายพันธุ์ที่ 1 ตอนนี้หนักมากขึ้นขั้นวิกฤตมีแค่ 5% ที่เป็นหนักขนาดนี้ต้องฟอกน้ำเหลืองให้ดีขึ้นทำทั้งหมด 2 ครั้งก็ยังไม่ดีขึ้นและไม่ตอบสนองตอนนี้รักษาในสิ่งที่ควรจะทำทุกอย่างแล้วผล MRI ก็ไม่ค่อยดีเพราะมองไปไม่ถึง ด้านแนวทางการรักษาตอนนี้ระบบหัวใจดีขึ้นไม่ได้ใช้เครื่องแล้วไตปอดตับยังอยู่ในขั้นดีอาจยังมีติดเชื้ออยู่บ้างแต่หนักที่สมองที่ยังไม่ค่อยดีโดยทางโรงพยาบาลได้แจ้งข้อมูลเมื่อวันที่ 10 มกราคมว่าคนไข้มาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัวเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงและขณะนี้คนไข้ยังคงไม่รู้สึกตัวและยังใส่ท่อช่วยหายใจโดยรวมอาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตและมีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งทีมแพทย์ต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดและอัปเดตสถานการณ์ให้ญาติผู้ป่วยทราบวันต่อวัน ซึ่งทีมแพทย์ต้องคอยติดตามให้ทราบวันต่อวันแต่การทำงานของสมองยังไม่ดีตั้งแต่วันแรก ทางอุจิ้งหรีดขาวบอกว่าได้ทำทุกอย่างทุกวิธีก็ได้พาแม่ไปทำบุญแทบทุกที่เพราะเชื่อเรื่องนี้แค่ไม่ได้ลงโซเชียลอาจจะมีดีขึ้นแต่ก็ยังทรงตัวอย่างที่แพทย์แจ้งถือว่าทำให้เยอะ กำลังใจตอนนี้มันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเพราะห่วงการรักษาและอาการตนก็ต้องลุ้นระหว่างนั้นตนก็ไปทำงานพอดีขึ้นมันก็มีอะไรที่มาทำให้น้องแย่ลงแต่ตนไม่หมดกำลังใจทางการแพทย์ก็ช่วยกันเต็มที่สิ่งที่ตนทำได้คือพากันทำบุญเพื่อให้น้องฟื้นแม่ก็บ่นว่าถ้าฟื้นก็จะบวชพอรอไม่ไหวเลยได้ตั้งใจบวชเลยเปอร์เซ็นต์การหายต้องรอปาฏิหาริย์พร้อมพูดด้วยน้ำตาว่าทางแพทย์ก็ได้ทำทุกวิถีทางและพูดว่าเรายังมีหวังและไม่หมดหวังเขามีการประชุมกันทุกวันว่าจะทำอะไรให้น้องฟื้นกลับมาได้ ตนไปหาน้องทุกครั้งก็ได้พูดให้น้องกลับมาให้ได้เพราะทุกคนกำลังให้กำลังใจซึ่งน้องเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ตัวน้องก็ไม่เคยท้อตอนที่ป่วยก็ยัดงอไลฟ์ขายของเพื่อหารายได้เข้ามาในครอบครัวปกติสุขภาพร่างกายน้องคือไม่มีโรคประจำตัวเป็นปกติพอป่วยก็ป่วยด้วยกันหมดถือว่าครั้งนี้เป็นหนักที่สุดและไม่เคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อนเลย พร้อมฝากขอบคุณทุกกำลังว่าครอบครัวก็ได้ส่งกำลังใจให้น้องทุกคนและหวังพึ่งคุณหมอและทำทุกอย่างที่คิดว่ามีแสงสว่างขนาดแฟนๆส่งมาให้ตนก็ได้บอกน้องด้วยตนอยากให้น้องตื่นมาและรับรู้ถึงกำลังใจจากทุกคน เราพยายามบอกน้องว่าทุกคนทำบุญให้ทุกคนส่งกำลังใจให้วินะหนูต้องสู้นะต้องกลับมานะต้องตื่นมารับรู้ว่ากำลังใจจากทุกคนคนเขารักหนูนะยังมีคนที่รักและชื่นชมอีกมากมายอีกกุ้งสุธิราช
กล่าว